สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sport Club สำหรับคนรักกีฬานะครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดเรื่องราวของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เพราะว่าทำคลิปมาเนี่ยส่วนมากจะมีแมนยูลิเวอร์พูลก็แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีแฟนคลับเยอะมีคนถามถึงมีคนเข้ามาพูดคุยด้วย วันนี้เห็นเรื่องราวของอาร์เซนอลแล้วน่าสนใจครับ เรื่องการเสริมทัพในช่วงนี้ ถือว่าเสริมทัพได้ดีทีเดียวได้น่ากลัวทีเดียวครับ แล้วฤดูกาลหน้ามีโอกาสในการกลับไปโลดแล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย อันนี้ผมวิเคราะห์เองนะ ในความรู้สึกของผมเองเนี่ยผมว่าเสริมทัพอย่างเงี้ยปีหน้ามีลุ้น แต่ก็ต้องดูองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ที่จะต้องเจอในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ปุ่ม Subscribe เนี่ยก็อยู่ใกล้ ๆ กดเบา ๆ ก็พอครับ เดี๋ยวหน้าจอแตก แค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วครับ อยากจะไปถึง 50,000 sub เร็ว ๆ ครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ ตามผมมาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่เสริมทีมได้น่าสนใจในซัมเมอร์นี้ครับ ได้มาแล้ว 5 คนนำโดยกาเบรียล เชซุส กองหน้าชาวบราซิเลียนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก กองหลังจากแมนซิตี้ ฟาบิโอ วิเอรากองกลางจาก FC ปอร์โต แมตต์เทอร์เนอร์ ผู้รักษาประตูจากนิวอิงแลนด์เรโวลูชันและมาร์ควินยอสปีกขวาจากเซาเปาโล จากนักเตะที่ซื้อเข้ามาทำให้อาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่ใช้เงินเสริมทีมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับซัมเมอร์นี้ใช้ไปแล้วทั้งหมด 121.5 ล้านปอนด์แต่ตลาดนักเตะยังไม่ปิดครับ อาจจะมีทีมที่ทุ่มเงินแซงหน้าทีมปืนใหญ่ หรือว่าอาร์เซนอลอาจจะใช้เงินซื้อนักเตะเพิ่มอีกก็ได้ครับ จากผลงานที่ยังไม่สามารถกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมา 7 ฤดูกาลติดต่อกันแล้วทำให้สแตนโคเอนเก้เจ้าของสโมสร พร้อมทุ่มเทงบประมาณ เพื่อให้มิเกล อาร์เตต้าพาทีมกลับไปลุยถ้วยใหญ่ของยุโรปให้ได้อีกครั้งฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลพลาดการติด TOP 4 พรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น หลังจากจบอันดับที่ 5 ตามหลังท็อตแนมฮอสเปอร์คู่ปรับร่วมเมืองครับไป 2 แต้ม จากฝีมือของอันโตนิโอ คอนเต้กุนซือชาวอิตาเลียนที่เข้ามาพาทีมทะยานได้ทันเวลาพอดี เป้าหมายของทีมปืนใหญ่ในซีซั่นใหม่คงไม่ได้ตั้งไว้สูงจนถึงการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่เป็นการขยับไปติด 1 ใน 4 ให้ได้ เก็บแชมป์บอลถ้วยก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้มากกว่า แล้วรอให้เด็กๆในทีมที่กำลังเติบโตมีประสบการณ์มากขึ้น และหลังจากนั้นค่อยมองไปที่เป้าหมายที่สูงกว่านั้น มาร์ติน โอเดนการ์ดแดนกลางคนสำคัญของทีมบอกว่าการพลาด TOP 4 เมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆทำให้ทุกคนกระหายอยากที่จะพัฒนาตัวเองและกลับไปตอบแทนแฟนบอลกับสิ่งที่พวกเขาควรที่จะได้รับ TOP 4 เป็นสิ่งที่พวกเราต้องการกันมากๆครับรวมทั้งการสู้เพื่อแชมป์ดังนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองทุกวันและรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนี่คือคำกล่าวของมาร์ติน โอเดนการ์ดถ้าวัดกันตามตำแหน่งต่อตำแหน่งอาร์เซนอลก็มีนักเตะที่ดีอารอน แดมเดลในทวารมือหนึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ได้ยอมให้ทีมเสียประตูง่ายๆแนวรับก็มีกาเบรียล มากันเยส เบนไวท์ ซินเซนโก ร็อบโฮลดิ้ง วิลเลียม ซาลิบา เซนเตอร์ฮาฟฝรั่งเศสที่กลับมาจากยืมตัวรวมทั้งทาคาเฮริ โทมิยาสึกองหลังชาวญี่ปุ่นก็ได้รับคำชมอย่างมากในฤดูกาลที่แล้ว หลายคนก็เริ่มปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้มากขึ้นแล้ว ความเหนียวแน่นก็อาจจะกลับมามากขึ้น ถ้าว่ากันที่กองกลางครับอาร์เซนอลก็มีแดนกลางที่ดีไม่แพ้ทีมไหนๆในพรีเมียร์ลีก โอเดนการ์ดเป็นตัวชูโรง โทมัสปาเตเป็นตัวเก็บกวาดแถมฟาบิโอเวียร่าก็ฝีเท้าไม่ธรรมดา เอมิลสเมธโลก็เป็นอีกตัวความหวัง กรานิตชาก้า ถ้ารักษาฟอร์มได้ดีสม่ำเสมอก็จะดีกับทีมมากๆครับแดนน่าอาจจะเสียนักเตะอย่างอเลซองลากาเซตไป แต่ก็ได้กาเบรียลเชซุสที่มีประสบการณ์มากมายในพรีเมียร์ลีก อายุน้อยกว่า สดกว่ากระหายมากกว่า มาผนึกกำลังกับเอ็ดดี้เอเคนเทีย กาเบรียลมาติเนลลี่ บูกาโยซาก้า เกมรุกของอาร์เซนอลน่าจะมีสีสันมากกว่าเดิมครับ ปัญหาของทีมปืนใหญ่เมื่อฤดูกาลก่อนครับ คือความไม่สม่ำเสมอเก็บแต้มกับทีมใหญ่ได้ แต่ก็ไปเสียแต้มกับทีมเล็ก ยิงประตูได้น้อยที่สุดติด top five เลยครับ แล้วก็เสียประตูมากที่สุดติด top five เช่นกัน ประตูบวกหลังจากจบ 38 แมตช์อยู่ที่ 13 ประตู การจะติด top four ได้หรือไม่คงไม่สามารถมองกันที่ปัจจัยจากอาร์เซนอลได้แค่ทีมเดียวครับ เพราะว่าทีมหัวแถวก็เสริมทีมกันอันตรายเช่นกันครับแมนซิตี้ได้เอริงฮาแลนด์ลิเวอร์พูลมีดาวินนูเยส เชลซีเดินหน้าเสริมแกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ได้คูลิบารีมาแล้ว แล้วก็น่าจะซื้อซูเปอร์สตาร์เข้ามาอีกหลายคน หรือว่าจะเป็นสเปอร์ครับที่มีทั้งอีวานเปริซิต ริชาริสัน อีฟบิสซูมาเข้ามารวมกับนักเตะที่มีอยู่ก็ถือว่าโหดเลยทีเดียว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมแบบสดๆร้อนๆ ถึงแม้ว่าซีซั่นก่อนจะจบอันดับที่ 6 เป็นรองอาร์เซนอลแต่เกมปรีซีซั่นที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเทนฮากเริ่มปลุกนักเตะผีแดงให้กลับมาอันตราย และยังมีคริสเตียน อีริกเซนเข้ามาเสริมในแดนกลางอีกถือว่าเป็นทีมที่มีลุ้น top four เช่นกัน นี่ยังไม่นับรวมนิวคาสเซิลที่มีเจ้าของทีมเป็นมหาเศรษฐีและฟอร์มครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยก็ถือว่าดูดีมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีเวสต์แฮมที่มีเดวิดมอยสร้างทีมขึ้นมาเป็นทีมที่ น่ากลัวและอันตรายอีกทีมหนึ่งครับ ถ้ามองกันในมุมบ่อนการพนันถูกกฎหมายในอังกฤษที่ออกอัตราต่อรองให้อาร์เซนอลเป็นเต็ง 6 ในการลุ้นแชมป์นั่นหมายถึงว่าบ่อนมองว่าพวกเขาไม่น่าจะติด top four แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ข้อมูลต่างๆของ 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาประเมินอันดับตอนจบฤดูกาลก็ยกให้อาร์เซนอลจบอันดับที่ 4 เป็นรองแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีและก็อยู่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จบอันดับที่ 5 ถ้ามองกันในเรื่องของการเสริมทีมถือว่าอาร์เซนอลทำได้ดีครับ แต่ปัจจัยฟุตบอลมันมีมากมาย และฤดูกาลก็ยังยาวไกลจริงๆครับ ต้องบอกว่าทีมปืนใหญ่เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีลุ้น top four อย่างแน่นอน แต่จะทำได้หรือไม่เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ ก็เหมือนคำกล่าวที่มีบางคนเขากล่าวไว้ว่ามี 3 เรื่องที่เราไม่ควรเดาไปก่อนก็คือเรื่องกีฬาสงครามและความรักครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่พวกเรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับแหม ถูกอกถูกใจจริงๆสำหรับการเสริมทัพของอาร์เซนอลฤดูกาลหน้าสนุกแน่นอนครับเสริมทัพแบบนี้ตลาดนักเตะยังไม่ปิดด้วยยังมีโอกาสที่จะได้นักเตะดีๆเข้ามาร่วมทีมกันอีกเยอะเลยแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลได้สนุกกันอย่างแน่นอนในฤดูกาลที่ถึงนี้ครับก่อนจากกันไปครับเช่นเคยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์จากพวกเราช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเราครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ